ในโลกนี้ว่าความรักที่เราได้จากคนอื่นทั้งหมดก็ไม่ประเสริฐเท่ากับความรักของพ่อแม่ที่มีต่อลูกและความรักของพ่อแม่ที่มีต่อลูกนั้นเป็นความรักที่บริสุทธิ์ไม่เจือด้วยกิเลสตัณหาไม่เจือด้วยผลประโยชน์เป็นความรักที่ให้ต่อลูกจริงๆและรักด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆซึ่งความรักอย่างนี้เราจะหาจากคนอื่นไม่ได้นอกจากผู้เป็นพ่อเป็นแม่ของเราเท่านั้นความกรุณาก็เหมือนกันความกรุณานั้นเราจะได้รับความกรุณาจากคนอื่นก็ไม่เหมือนกับความกรุณาของพ่อแม่ชีวิตที่เป็นทุกข์เวลาเราเป็นทุกข์หรือเวลาเราตกทุกข์ได้ยากคนที่เราจะพึ่งได้ด้วยความสนิทหรือพึ่งได้อย่างแท้จริงนั้นคือพ่อกับแม่ของเราที่เราพึ่งได้อย่างแท้จริงคนอื่นนั้นเราพึ่งได้ไม่แท้จริงในยามเป็นทุกข์นะและในยามที่เรามีความสุขความเจริญเนี่ยคนที่ยินดีมากที่สุดในความสุขความเจริญและไม่อิจฉาเรานั้นก็มีอยู่คนเดียวคือพ่อแม่พ่อแม่จะไม่อิจฉาลูกถ้าลูกมีความสุขความเจริญก็พลอยยินดีด้วยหรือในยามที่เราต้องประสบเคราะห์กรรมใครๆก็ช่วยไม่ได้เพราะกรรมบางอย่างที่เราได้รับเราจะไปปรารภความทุกข์ให้ใครฟังเขาก็ไม่ยินดีที่จะรับฟังหรือถ้าเขาฟังเขาก็ฟังอย่างสมน้ำหน้าถ้าเขาไม่ซ้ำเติมออกมาเขาก็ซ้ำเติมในใจว่าสมน้ำหน้าแต่เคราะห์กรรมที่เราประสบนี่เราไปเล่าให้แม่ฟังให้พ่อเราฟังแม่กับพ่อจะมีแต่ความเห็นใจไม่ซ้ำเติมลูกแต่คนอื่นที่จะเห็นใจด้วยความสุจริตใจเหมือนพ่อแม่หายากเพราะอะไรเพราะพ่อแม่ท่านมีอุเบกขาพรหมวิหารธรรมถ้าเรื่องต่างๆมันเกิดขึ้นแก่เราเป็นเรื่องของกรรมแล้วท่านก็ปลอบโยนปลอบโยนให้เราก้มหน้ารับกรรมไม่ซ้ำเติมเรานี่เราก็ได้จากพ่อแม่ฉะนั้นพ่อแม่เนี่ยจึงถือว่าเป็นพรหมของลูกเป็นพรหมของบุตรอย่างแท้จริงอย่างที่พระพุทธองค์ท่านตรัสยกย่องไว้ประการที่สองที่ว่าเป็นบุพเทวดาเราพูดกันติดปากว่าเทวดาอารักษ์คือชีวิตของเราที่เกิดมาเนี่ยแต่ละคนแต่ละคนที่ทำความดีมาจะมีเทวดารักษาสมัยเด็กเราเรียกกันว่าแม่ซื้อแต่ที่แท้แล้วมีเทวดารักษาเทวดาที่รักษานี่ตำนานทางศาสนานั้นแสดงไว้เลยว่าบางบางคนเทวดาที่รักษานั้นเคยเป็นพ่อเป็นแม่เรามาแต่ชาติก่อนแล้วความผูกพันทางใจเนี่ยยังมีอยู่ก็คอยอภิบาลรักษาเราและเมื่อเราเกิดมาในโลกปัจจุบันนับตั้งแต่วิญญาณเราอย่างลงปฏิสนธิในครรภ์ใครเป็นผู้รักษาเราเหมือนกับเทวดาแม่นั่นเองรักษาเราเหมือนกับเทวดาคอยประคองครรภ์ยิ่งครรภ์แก่มากเท่าไรยิ่งระมัดระวังมากจะทานอาหารเย็นเกินไปร้อนเกินไปเผ็ดเกินไปเปรี้ยวเกินไปจะลุกจะนั่งอะไรเนี่ยคอยประคองอยู่ตลอดเวลาเพื่อไม่ให้ลูกอยู่ในท้องนั้นต้องได้รับอันตรายมารดาจึงเปรียบเสมือนหนึ่งกับเป็นเทวดาองค์แรกที่คอยรักษาเราเมื่อคลอดมาแล้วมารดานั่นเองคอยคุ้มครองเรา คอยปกป้องภัยอันตรายให้เหมือนกับเทวดาคอยปกป้องรักษาชีวิตของเราท่านจึงยกย่องว่ามารดานั้นเปรียบเหมือนกับเป็นเทวดาองค์แรกประการที่สามยกย่องว่าเป็นบุพพาจารย์บุพพาจารย์นี้ก็คืออาจารย์คนแรกหรือครูคนแรกเราเรียนรู้เรื่องชีวิตต่างๆไม่ว่าจะเป็นการพูดการยืนเดินนั่งนอนการรับประทานอาหารหรือกิริยามารยาทต่างๆเราได้จากแม่สอนแม่สอนให้เรารู้จักนั่งรู้จักยืนรู้จักเดินรู้จักนอนรู้จักพูดรู้จักรับประทานซึ่งสมัยเด็กเนี่ยเราทำอะไรไม่เป็นแต่แม่จะสอนให้เราทำอะไรอะไรเป็นแม่จึงเป็นเป็นครูคนแรกของเราแล้วจากนั้นท่านจึงเอาเราไปฝากครูบาอาจารย์ตามโรงเรียนให้เราได้ศึกษาเล่าเรียนต่างๆนี่เราก็ได้จากจากแม่ก่อนเป็นคนแรกท่านจึงยกย่องว่าบิดามารดานั้นเป็นบุพพาจารย์ของบุตรประการที่สี่คุณธรรมของพ่อแม่คืออาหุเนยยะเป็นอาหุเนยยะบุคคลอาหุเนยยะบุคคลนี้แปลว่าบุคคลที่ควรนำของไปบูชาหมายความว่าผู้ที่เป็นอาหุเนยยะบุคคลเนี่ยได้แก่พระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนาสี่ประเภทคือหนึ่งพระโสดาบันสองพระสกทาคามีสามพระอนาคามีสี่พระอรหันต์พระอริยบุคคลสี่ประเภทนี้เป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐในโลกถ้าเราได้ทำบุญกับพระอริยบุคคลก็ถือว่ามีอานิสงส์มากทรงยกย่องว่าเป็นอาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชรีกระนิโยในบทสังฆคุณที่เราสวดแล้วได้ทรงยกย่องว่าบิดามารดาก็เป็นอาหุเนยโยคือเป็นบุคคลที่ควรนำของไปมอบให้ควรแก่การสักการะบูชาของลูกอันนี้เป็นการยกย่องเปรียบเทียบถึงคุณธรรมของพ่อแม่ว่ามีคุณธรรมสูงส่งเทียบเท่ากับเป็นพระอรหันต์ของลูกจะเห็นได้จากน้ำหนักของกรรมกรรมที่เป็นอนันตริยกรรมถือว่ากรรมหนักเนี่ยคือการฆ่าพระอริยเจ้าการประทุษร้ายต่อพระอริยเจ้าถือเป็นอนันตริยกรรมแต่พร้อมกันนั้นคนที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ก็เป็นอนันตริยกรรมหนักเท่ากับฆ่าพระอริยเจ้าคือพระอรหันต์ฉะนั้นจึงเป็นการยืนยันว่าพ่อแม่เนี่ยมีคุณแก่ลูกเทียบเท่ากับเป็นอรหันต์ของลูกลูกคนใดเลี้ยงดูพ่อแม่ลูกคนนั้นเหมือนกับทำบุญกับพระอริยเจ้าเหมือนกับทำบุญกับพระอรหันต์อาตมาเคยเล่านิทานจีนให้ฟังมาหลายปีแล้ว ถึงเรื่องลูกหาพ่อแม่แสวงหาพระอรหันต์ทำบุญซึ่งเวลานี้เราก็แสวงหากันว่าที่ไหนมีพระอรหันต์แล้วก็เราอยากจะไปทำบุญกับพระอรหันต์เพราะการทำบุญกับพระอรหันต์นั้นได้บุญมากแต่เราจะรู้ได้อย่างไรว่าพระภิกษุรูปใดเป็นอรหันต์รู้ยากคนตัดสินก็ตัดสินกันไปตามความเข้าใจของตนเองแต่เราจะรู้ได้อย่างไรว่าท่านมีคุณธรรมเป็นพระอรหันต์แต่พระอรหันต์อีกสององค์ที่เราไม่ต้องไปหาเลยเนี่ยอยู่ในบ้านของเราทุกๆบ้านเนี่ยคือพ่อแม่ของเรานั่นเองไม่ต้องไปนั่งถามด้วยว่าท่านวิเศษยังไง ท่านบรรลุแล้วหรือยังถ้าขึ้นชื่อว่าพ่อแม่แล้วนี่เป็นอรหันต์ของลูกทุกคนถ้าบอกไม่ต้องไปหาที่ไหนพระอรหันต์ก็อยู่ในบ้านเรานี่เองไม่ต้องไปหาที่สำนักไหนหรอกถ้าเราจะทำบุญกับพระอรหันต์ก็เลี้ยงดูพ่อแม่เราเนี่ยตกเลี้ยงดูพ่อแม่ให้เป็นสุขเราแสวงหาทรัพย์สินเงินทองมาได้ก็เลี้ยงดูท่านให้เป็นสุขเหมือนกับเราได้ทำบุญกับพระอรหันต์แล้วคนที่ทำบุญกับพระอรหันต์อย่างนี้จะได้อานิสงส์เป็นทิฏฐธรรมเวทนีทิฏฐธรรมเวทนีนั้นหมายถึงว่าผลนั้นจะส่งผลให้ปัจจุบันคนนั้นจะมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญถ้าเป็นพ่อค้าก็ค้าขายเจริญถ้าเป็นข้าราชการก็เจริญก้าวหน้าในหน้าที่ราชการจะทำอะไรก็จะได้ผลทั้งนั้นเป็นชาวนาก็พืชพันธุ์ธัญญาหารจะอุดมสมบูรณ์ถ้าเลี้ยงดูพ่อแม่ของตนเองจะทำอะไรจับอะไรเป็นเจริญทั้งนั้นเพราะได้ทำบุญกับพ่อแม่ซึ่งเสมือนหนึ่งกับเป็นพระอรหันต์มากผลของบุญก็ย่อมจะมีมากเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปหาพระอริยเจ้าที่ไหนพระอริยเจ้าอยู่ในบ้านเราแล้วทุกๆคนถ้าผู้ใดมีพ่อมีแม่เลี้ยงดูพ่อแม่ของตนเองให้เป็นสุขจะได้รับอานิสงส์มากนี่พระพุทธองค์ท่านยกย่องยกย่องผู้ที่เป็นมารดาไว้สูงส่งอย่างนี้การที่เราจัดงานวันแม่กันขึ้นหรือวันระลึกถึงแม่เราก็ควรจะนึกถึงคุณธรรมของผู้เป็นแม่ว่าแม่นั้นมีความสำคัญอย่างไรและเราจะปฏิบัติต่อแม่ของเราเนี่ยอย่างไรไม่ใช่ปีหนึ่งนึกถึงแม่วันหนึ่งแต่ต้องนึกถึงทุกวันทุกวันไม่ใช่นึกเฉพาะวันที่สิบสองสิงหาวันที่สิบสองสิงหานั้นเป็นวันพิเศษเป็นวันแม่แห่งชาติแต่ว่าคนที่จะปฏิบัติพ่อแม่นั้นท่านสอนให้นึกถึงทุกวันทุกวันทุกวันทุกคืนด้วยก่อนนอนท่านยังบอกต้องกราบทุกคืนกราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สามครั้งแล้วเนี่ยให้กราบพ่อแม่อีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สี่แล้วก็กราบครูบาอาจารย์อีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่ห้าท่านให้กราบวันละห้าครั้งจึงจะชื่อว่าได้ทำหน้าที่ของชีวิตเนี่ยสมบูรณ์คือเคารพพ่อแม่ของเราการอุปถากพ่อแม่